เป็นกลอนด้วยมั้ง จริงไหมคะ
ก็ คงจริงมั้งครับ
จริงๆด้วยเห็นไหมฉันบอกเธอแล้ว อิจฉาใช่ไหม เธอเหรออิจฉาคนเป็นฉันเห็นเธอกินทั้งวันเลย ใจเงียบไปหน่อยนะยะ
เด็กพวกนั้นกลับไปหมดแล้วเหรอคะ คุณพี่ไปเสียเวลาคุยกับพวกมันทำไมตั้งเป็นนานคะ ถ้าเป็นดิฉันน่ะไล่กลับไปนานละ อะไร เพื่อนตัวเองก็ไม่อยู่ยังมานั่งทำหน้าแป้นอยู่ได้ คุณพี่คะ คุณพี่คะ เดี๋ยวคุณพี่ไปกับดิฉันหน่อยนะคะ
ไปไหน
ปราณีเขาจะชวนดิฉันไปเลือกซื้อของแต่งห้องนะคะ เขาจะช่วยดิฉันแต่งห้องใหม่ อืม แล้วดิฉันเองก็อยากจะได้ผ้าสวยๆสักสามสี่ชิ้น ปราณีเขาจะซื้อให้ด้วยนะคะ ดิฉันไม่ต้องจ่ายเงินเลย คุณพี่ขา คุณพี่ไปเลือกให้ดิฉันนะคะ ดิฉันอยากจะใส่เสื้อผ้าที่คุณพี่ชอบ คุณพี่ไปเลือกให้ดิฉันนะคะ นะคะ
เธอไปเลือกเองเถอะนะชอบใจพอใจอะไรก็ซื้อเอาเธอหรือไม่ก็ให้ปราณีเขาเลือกให้กันแล้วกันเขาเก่งนี่
เดี๋ยวสิคะคุณพี่
ฉันมีงานนะ
ชวนไปไหนที่ไรมีงานทุกทีเลย
เออคุณมาพบคุณดาวเหรอครับ
ใช่
เชิญรอบนบ้านก่อนสิครับ คุณดาวไม่อยู่ประเดี๋ยวคงกลับครับ
ไม่เป็นไร ฝากบอกคุณดาวด้วยว่าฉัน ขอบคุณที่เขาไปเปิดบ้านที่ชะอำให้ Wanida แล้วก็ ฝากขอโทษแทนแม่ฉันด้วยที่ทำเรื่องไม่ดี
ไอ้ผู้ชายคนนั้นน่ะ เข้ามาทำไมอ่ะ
เอ่อมา ขอบคุณแล้วก็ขอโทษ
งั้นเหรอ
ขอบคุณที่
ที่ฉันเปิดบ้านให้เขาที่ชะอำงั้นใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ครับแล้วก็ขอโทษที่
ขอโทษแทนแม่เขา
ที่ทำไม่ดีไว้ใช่ครับผม
ไอ้นี่เดี๋ยวแกไปโทรเลขถึงลูกสาวฉันที่ชะอำให้ทีนะ ใจความว่าคิดถึงมากรีบกลับบ้านมหาศักดิ์ด่วนลงชื่อพันตรีประจักษ์มหาศักดิ์
ครับผม
เดี๋ยว แกจำความได้หรือว่าพูดตั้งยาว
เอ่อผมกำลังจะไปเอากระดาษมาจดครับผม
ใช้ได้ทีเดียวนะ ลูกเขยฉัน
ใหญ่กลับมาแล้ว อ้าว หายไปไหนซะล่ะ เสียงรถพรืดๆแป๊บเดียวไปเลย ดูสิ อ่ะ นั่งอยู่นี่เอง ฮะ เอ๊ะไอ้นี่ยุ่งจริง คุณใหญ่ขา มาแล้วค่ะมาแล้ว
อะไรมา
คุณนิดสิคะคุณนิดกลับมาแล้วค่ะโอ้โหแหมจริงๆ
พรมแดน
โอ้แหม จริงๆนะ นี่ คงจะไปได้อากาศดีหรือไม่ก็อาหารดีดูมีน้ำมีนวันผิดกับเก่าเยอะเลยจ้ะค่ะอุ้ยหน้าตาน่ารักเลย
หมายถึงอ้วนขึ้นใช่ไหม
แหมใช่สิคะอุ้ยจะต้องให้อธิบายกันให้ละเอียดไปด้วย ก็ดีขึ้นนะคะคงจะสบายใจขึ้นด้วยนะคะ เอ๊ะ ว่าแต่คุณใหญ่ ไม่แวะไปหาเธอสักนิดเหรอคะ นี่ค่ะอ่า ไปเถอะคะ ทำไมอีกอะ ดื้ออีกแล้วไง ลุกขึ้นไปเถอะไปไปไปอย่าดื้อเมื่อเล็กๆไม่ดื้ออย่างนี้แล้วโตขึ้นดื้อไม่ได้รู้หรือเปล่า จำได้ไหมถูกตีเมื่อเล็กๆดื้อนะ
อืมป้านะ
ไป ว่าง่ายๆโตเร็วๆเร็วเข้าไป
โตไม่พออีกหรือไงแล้ว
เอาเถอะนะเขาบอกให้ไปก็ไปเถอะอย่าดื้อ ไป อ่ะหยุดทำไมอีกอะ
นายอำพันธ์ มาด้วยป่ะ
อ๋อมาด้วยค่ะ เอาอีกแล้วโอ้ยใจร้อนอีกแล้วฟังให้จบก่อนเขามาด้วยนะเขามาส่งแล้วเขาก็แยกกลับบ้านเขาไปแล้ว อืม
จริงเหรอ
<laughs>
นิดขาทำไมขากลับข้าวของมันเยอะแยะอย่างนี้ล่ะคะเนี่ย
อืม
นิดน่ะช่างซื้อ
พี่อย่าบ่นนักเลยจวงที่ขนของไปแล้วก็ยิ้มระรื่นชนะไม่เห็นหน้างอหงิกอย่างนี้เลย
แหมไม่ใช่อย่างนั้นค่ะก็ขากลับมันเหนื่อยนี่คะนั่งรถไฟตั้งสามสี่ชั่วโมง แหมที่จริงอะนะคะคุณนิดเราน่าจะอยู่ต่อเล่นน้ำทะเลกันอีกสักสามสี่วัน ดูคุณอำพันธ์ยังอยู่ต่อได้แต่ว่าคุณนิดจะกลับมาหรือไม่งั้นคุณนิดก็ให้จวงอยู่ต่อเล่นน้ำทะเล
มากไปมากไปนะจ๊ะจวงจ๋าเอาของไปเก็บเก็บในครัวไป
แหม ค่ะ อืม ไป โอ้ยเห็นไหมคะที่มันเยอะจริง
ไปเถอะค่ะคุณใหญ่เร็วๆเข้ามา
เดี๋ยวป้า
อ้าวทำไมล่ะ อ้าว
เขามาตั้งแต่เมื่อไหร่ฮะ
เอามาเมื่อสักครู่นี้แหละค่ะเห็นบอกว่าพอได้รับโทรเลข